ผมผมชอบระบบ เอ พี เอส นะมันเท่ดีอ่ะ
เฮ้ยพี่แกกลับมาแล้ว
Yeah let's go
แป๊บนึงแป๊บนึงไปหาแกหน่อยไปหา
เฮ้ยเจสัน
แล้ว
แกหน่อยอยู่ไหนอยู่ไหนพี่พี่
อยู่ที่ไหน
ไปไปไป
Jason Jason Jason
พี่อยู่ไหนเฮ้ยพี่ไม่ได้เจอกัน
เจสันครับไอคิด
อยู่เจ็ดเมตร
นาน
ขี่มามามา
มามา
คิคิมามา คิคิมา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 
ที่มามา
เป็นไงบ้างพี่อ่ะโซดา
อุ้ย Jason ร้องเพลงได้
สุดโหด
เออไม่ได้เจอพวกแกนานพวกแกคอมเมนต์เหมือนเดิมเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้
โอ้นี่
ไม่ได้เปิด hitbox ด้วยผมไปด้วยดีกว่า
ทำร้ายผู้หญิงอ่ะโคตรแย่
ไปเลย
สุดเลยเนี่ย
มันลื่นไหมอ่ะผมเช็ค ping ก่อนเอาแบบไอ
พี่
ไอไอ
โอ้ตีผู้
พี่ชาย
เจ็ด
หญิง
พี่ชาย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าว
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว ไม่ไม่
ผมกะว่าจะรีวิวเกอร์
มามามา
รู้รู้แหละคิดถึงแต่ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้
สู้สู้สู้กูไม่อยู่แล้ว
เนี่ย Jason อยากสวมกอดคุณ
โอ้
โอ้โห
เขาเขาจะกอดผมแล้วเนี่ยช่วยด้วย
นี่แน
ไปดีก่ว่า
การรอดกลับมา
ไม่เป็นไรพวกคุณวิ่งไล่จับกันเลย
พี่ มามามาผมเล่นไอ้นี่ดีกว่าเล่นโนริเวอร์ชันเก่าสมัยที่โนริมันยังแบบว่าวางกับดักได้
โอ้โห
อืม
โนรีแบบวางกับดักได้ อ้าว
เอาคุณแม็กคุณเป็นเจฟเดอะโรบอกได้ไง
อ้าว ผมเป็นเจฟเดอะเลโก้ว้าวโอ้โห
มาแล้วนะมาแล้วนะ
ว้า
โอ้
นี่
เฮ้ยมีฟ้าผ่าด้วยไหม
วอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
มันยังวางกับดักได้เลยเนี่ย
โอ้
ว้าวถ้าผมเหยียบก็
ไหนเออ
เออเรียบร้อย
แล้วก็ hallucination มันแจกได้เลย
ก็แจกเลยเหรออ่า แล้วแล้วไงต่อ ไหนดูหน่อยซิมีตัวอะไรมามาเล่นผมปะ
โอ้โอ้
โอ้ยไม่คุณป้องโอ้ยผมโดนแล้วเด้งไปเด้งมาอุ้ยมีฟ้าผ่าด้วยผมกลัว
โอ้ โอ้ มาได้ไงเนี่ยเดี๋ยว
เออ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป
มาได้ไง
ผมช่วยคุณเองผมช่วยคุณเอง
มอร์นิ่งคิงพิซซ่ามอร์นิ่งคิง
พิซซ่า
ผมช่วยคุณเองผมช่วยคุณเองโอ้เตะเลยคุณแอดลี่เราช่วยกันรังแกคุณกันการ
ไม่
ลี่
โอ้ยโดนแล้ว
ลี่แอลลี่
เดี๋ยวอันนี้อยู่ไหน
โอ้ย
ไหนอันนี้
เฮ้ยแอดลี่ยังไม่มาแอดลี่ยังไม่มาขอโทษขอโทษ
อันนี้อยู่ไหน
คุณเลียว
โอ้โหนี่สิมาเรียกมาคุยแป๊บนึงมามาคุยแป๊บนึงเห็นรูปปั้นนี่ไหมฟังคำของฉันดีๆนะ This is your mom.
อ้าวผมซ้ำให้ การการคุณการไปไล่ฆ่าคุณป้อง
โอ้
อ้าวเรียบร้อย
ซ้ำให้ก่อนเลยอ้าวจบเกมเลย
ถ้าลีโอสิบแปดเขาไม่ซื้อ skin เกี่ยวกับโวคารอยแม้แต่ skin เดียวเขาจะชักดิ้นชักตายในสามวินาทีหนึ่งสองสาม
โอเคเรียบร้อย ไม่
นั่นไงครับ
ตายแล้ว
เอ้ย map คุณคุณเออ
โอ้
สองพัน สิบเอ็ด X ป่ะครับ
Do you want to play with me?
วัน สองพันสิบเอ็ด X สองพันสิบเอ็ด
ห้องแก่
X
ห้องโอ้แย่แล้วเรา
โอ้
อุ้ย
มีแค่สี่คนเราจะรอดกันไหมครับเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยสวัสดีครับผมไก่
โอ้ยเล่น
อะไร
เล่นที่
ใครใคร
อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยใครไม่เอา
โยไปไหนโยไปไหน
เอ้ย
ไม่ลีโอยี่สิบกำลังจะโดนเซลิง
อย่าซีเลงไอ้สัตว์เดี๋ยวสู้ลิง
เฮ้ยมึงอย่าห้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอก
นี่แน่ โนโทจิฉันจำแกได้ในเอาคำเมมโมรี่
โอ้แย่แล้ว โอ้สวย
รู้ รู้รู้ว่าจำกันได้แต่ไม่ไม่ต้องรังควานขนาดนี้ก็ได้
เดินปักหนาม
ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย The Rock กิน The Rock
เอาฟอเรนคิงก่อนก็ได้ โอ้ยแกนะแก
ทำไมกูกระทืบเท้าไม่ได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ขอขอขอเวลานอกขอเวลานอก
<laughs> เวลานอก
แป๊บนึงซบซบน้ำ
แขนของกันเลย
อุ้ยหายละ
โอ้ยเรียบร้อย
อ่า
ปักเลยสามารถซื้อโนโทปักหัวได้ที่นี่นะครับผม
อะไรโนโนปักหัว
ไม่ตีแตก
อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยมันผลัก
ฮิตฮิตว่ามันอ้วนไอเนี่ย
เฮ้ยมันผลักด้วยอ่ะไอ้เชี่ยมันผลัก
บอกอ้วนมาก
เรียบร้อย
เรียบร้อย ว้าโดนปักหัวเลยไม่นะคนเล่นคิงแพ้
เอ
โอ้โน ตัวกับผมผิดตัวกัน
เฮ้ยวันนี้เตโตะเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า <laughs> ได้ยินว่าเราไม่ใช่มนุษย์ดิแต่ขายโคซองเก่งไม่ใช่เหรอ
โอ้
อ๋อทุกคนมันมีชื่ออัตโนมัติ
เออนึกว่าจะเป็นโท
เอาอ้อย
โนรีปกติแล้ว where where is my mango เดี๋ยวมังโกก็มาใช่ไหม
เกลียดเลย
กูเลือกออกกูลืมเลือก skin กูขอโทษ
เอา
<laughs>
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยอะไร เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอันนี้เท่เฮ้ยอันนี้เท่
เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยโคตรเท่
โอ้โหอีโทยาวด้วย
อุ้ย intro ยาวด้วย intro อย่างนานเฮ้ยเท่จัด
นี่ intro อย่างนานเลย
เฮ้ยรีทายดาว
อันนี้มัน Forsaken but better ของแท้
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
เออว้าวว้าว เท่โอ้ย
Do you actually think you could defeat me?
เฮ้ยหยุด ย่า
มาก
ไม่
มานี่
เลยอ่ะ
กันห้าร้อย
ฮะ
ผมชอบผมชอบ
ปีอ่ะ
เออ
ผมชอบ ยิ่งกว่า Forsaken ปกติอีก
เมอร์จีเมอร์จีเมอร์
ตัวอ๋อ
จีเมอร์จีเมอร์
โอ้ยโอ้ย
มันมัน air combo อ๋อ คนคน
Do you actually think you could
โอ้
โอ้โหโอ้โหโดนทุ่มไป
defeat
ผม
สิบรอบไปเนี่ยมึง
เนย
โอ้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 
<laughs>
มันดีเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ my god
โอ้ยอย่าอย่าทำพี่ครู
แอบอย่าทำร้ายดีไทยดาวแกแกมันนางแพทย์สยาไอ้หำว้า
อย่าทำร้ายมิกกี้คุ <laughs>
โอ้ยโดน
เดี๋ยวฉันปิดฉากเองเ
โอ้ยผมโดนแบนช่วย
เราควร
ดี๋ยวฉัน
ด้วย
ไปช่วยเขา
ปิดฉากเอง หลบไป
ผมโดนแบน
ฮือจ้าเอาไปโดน ฮือเอา
Where you think you going bro อ่ะ
ระเบิดเวลา
โดนโนว่า
แอนแอนอ้าวตายแล้ว
อ้าวหมดแล้วหมดโลก
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวรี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 ใหม่รีรีใหม่เดี๋ยวเรา
โอ้ยอ๋อ
โอ้ยวอลคารอเยอะด้วย
มา อุ้ยขาวจัง
มาแล้ว
ด่านด่าน ไหนด่านไหนวะเนี่ย
You want play with me
ออกแล้วเช้า
อยากจะเล่นจะฉันหรือเปล่า
อ๋อ
เอาแล้วอุ้ย
โอเค
เอ้ let's go boy
เดี๋ยวเดโมแมนเหรอเดโมแมน
let's go boy
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เลโมไดมาแล้ว
เดโมแมน
ไหนอยู่ไหนไอโซนิกก็อยู่ไหนแกต้องเจอคนที่ปลอมที่สุดในโลกโอ้ยมามาล่ะมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอโซนิกชั่วไอโซนิกชั่ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอก
มาล่ะว้า อะไรวะเนี่ยโอ้ราเดอเดี๋ยวผิดตัวหรือเปล่า โอ้ผมผมเริ่มแยกไม่ออกอันไหนตัวจริงโอเคผมเจอตัวจริงแล้ว
มา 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 คือ
อย่าทำร้าย
อัพ
Demoknight เลยนี่แน่โอ้ยอย่าทำร้ายหลานเลยไม่ใช่กูจะตายแล้ว
อัพ ลุงลุงเมาอ่ะ
ไปสภาพ
เออเอออย่าทำร้ายผมผมแค่อยากดื่มเหล้าอ่ะโอ้ยเริ่มเมาแล้วช่วยด้วย
อ้าว
อ้าวแย่แล้วแย่แล้วอพยพอพยพมีหมอไหมไม่มีนี่หว่าไม่เป็นไร
Come on
ผมเป็นหลานคุณแม็กเอง
โอเคครับฮะ
อุ้ยอุ้ยคุกกี้คุกกี้
อ่ะอีกแล้วเหรอ
อะไรนะ
ระเบิดอุ้ย
เฮ้ย
วับ
เฮ้ยสวย สวยตัวจริงมา
แม็กจำไม่ได้เหรอ
เออ
อู้เลี้ยว
อย่า เฮ้ย skin นี้เท่อยากอยากให้มีอยู่ในเกมจริงจัง
มาดิ มาดิเลย ฮะ เอ้า หายไปไหนวะ
หายไปแล้ว
อ้าวเอางงงงเอางงงง
เอาผมปั่นไฟเลยผมปั่นไฟเลยโอ้ยแย่แล้วนี่ไม่ให้นี่ผม
มาฟัง
เนี่ยมันแบบแบบ
ก็ฟาดเลย
อ้าว
แบบแมตช์เก่าอะมึงวิ่งไม่ได้
เก่าจริง โอ้โหและเอฟเฟกต์ Demoknight คือแบบโคตรเกะกะเอฟเฟกต์มันจะอลังไปไหนเนี่ย ซ่อนไม่ได้เลย
นี่แน่
ต่างคนต่างแรกเออ Come on ยอบ
โอ้โหกูโง่เลย
ยอบ
เป็นกูเกิล
ยอบเออโอ้ใครดักใครมาดักหน้าวะเมื่อกี้
โอ้โหตกใจ
ยอบ
จะตายหาแล้วจะตายหา
Follow you
แล้ว
เฮ้ยมานี่มานี่
มันเฝ้าอยู่ไปหาใครวะ
Demoknight มาช่วยแล้ว
ได้ได้คำถามหรอก
เอา
ผมมาช่วยแล้ว เฮ้ยบล็อกอ้าว
อ๋อได้
สวย
เอา
คำถามหรอก
เอ้ยผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่
เดียว
เย้
ได้ทำอะไร ไปรีบกันหนีไป
เย้
โอ้โห
เออ
Demoknight จะช่วยนายเองเอาซวยช่วยไม่ทันแล้วช่วยไม่ทันแล้ว
ป่ะลุย อือ
เป็นโกซุปเสียบไม้ไปแล้วไม่ทันแล้ว
นั่น นั่นนั่นนั่นมันสาวนี่แม่งกันเหรอ
ไม่นะ
ขอหน่อย
คุณโกซุปโดน
นี่แน่
โอ้โหกระเด็นโคตร
เสียบไม้ทุก
โอ้ย
ไกลเลย มา
ภาวะ
ตัวตัวตัว
สู้ๆ
ตัวได้ง่ายขนาดนั้นเลย โอ้ใส่อะไร
ตัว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 
โอ้ ลีโอเล่น skill เล่น
ไม่ยอมหรอก
skin สาวอนิเมะแล้วแม่งแบบแข็งแกร่งอะ
แข็งแกร่งมากเขาแบบโซสตรอง
อะไร ก็นางมัน female อ่ะก็เลยแข็งแกร่งอ่ะมันได้มันได้รับ buff อ่ะ
อะไรมัน buff อะไรวะมึงไอ้นี่เหรอคาวบอยนะไอเดนเหรอ
โอ้โห
โอ้ยเลยโอ้มาช่วยแล้วคุณลีโอสวัสดีครับอุ้ย
โอ้โหล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแย่แล้ว
คือ
เฮ้ยเฮ้ย
คืออยากจะบอกว่า Sonic อีเอ็กซ์
เฮ้ยมันจะตีผู้หญิงอ่ะ
อี อะ Sonic อี เอ็กซ์ อี อะความจริงมันต้องแยกร่างได้
โอ้
อ๋อ
เว้ย ความจริงมัน
โอ้
โอ้
ต้องแยก
สวย
ต้องแยกร่างได้ดีกว่า
ร่างได้เว้ย
สวยแยกล่าได้ของแท้
เออต้องแยกร่างได้ดีกว่า
จริงดิ
แยกได้จริงอันนี้แยกได้จริงฆ่าผมได้ด้วยอ้าวจอดำเลย
เอาหน้าจอ เอาเหี้ย
อ๋อหายแล้วหายแล้ว
เหี้ยเหี้ย
โอ้ย โอ้ยสวยอะไรตัวจริงเนี่ยอันไหนตัวจริงลืมไปตัวจริงมีอยู่สอง ตัว
Come on.
ภาพซ้อนทับขึ้นมาเลย
โอ้ย โอ้โหโซ
ตอนคลิปอันนั้นอ่ะ
โซนิกหรือหรือโนรีวะเนี่ย
S S
โอ้โอ้
ช่วยกูด้วย
โอ้ย
ยแรงแรง
มัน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 ดีกว่าโนริอีกเพราะว่ามันตัวจริงทั้งคู่
แรงมาก จริงครับหนีไปคุณ
ไอ้มันเห็นกับดักแถบปะ
เอ้ย
เดียว
โคตรไม่มีประโยชน์อ่ะ
ของ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งข้ามัน
ผมมาแล้วผมมาแล้วว้าวชนสองเลย
โอ้
เอ้ย
อ๋อโอ้ยเออนี่ไงโมง
โอ้
พลังแห่งเอฟโอไน โอ้ขำอร่อยจัดเดโม
นะนายนายบ้าเอ็มนายเกินไปแล้ว เราต้องหยุดเขา
ได้แล้วผมอ้าไม่อย่าทำร้ายผมผมก็แค่เป็นหนึ่งเดียวกับเดโมไนท์อ้ออ้อย โอ้ยจะตาย
เออ
อ้ออ้อยอ้อยอย่าก่อนก่อนที่จะฆ่าผมผมมีเรื่องจะบอกอ่า
แคน ยิงแคนยิง
นี่แน่
ไม่ทันละอ่าแอะ
ไม่ทันแล้ว
โอ้ไม่นะ
เออ เดโมไนท์โซเสียบลูกชิ้น
อ้าว อ้าว อ้าว
แกทำอะไรไอ้แมวไอ้แมวน้อยไอ้
โอ้ย โอ้โห
โชคดี
แมวน้อย
เรียบร้อยตาย
เย้โอเคมาลุยกันเลย
ไม่นะ แมวเหมียวคนนี้จะรอดหรือไม่ต้องรอ
โอ้โห
นั่นนั่นสาวอนิเมะกันเหรอขอแล้วกัน
ดู
โอ้โห
อะไรคุณป้องอะไร
โอ้
<laughs>
ฟาวอยู่
โอ้
ไปเอา เอาเลยเอาเลยสาวอนิเมะเอาเลย ไม่หลบเก่งมาดิดิ
อ่าเรียบร้อยไปโดน
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย
โดนเด็ดหัว
คุณป้องได้สมใจแล้วโอ้โห
สมใจของแท้